นอกจากทำงานไปหาเสียงไปเพราะว่าการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้ทุกเวลานายกอนุทินพรรคภูมิใจไทยและพรรคร่วมรัฐบาลยังใจดีสู้เสือค่ะสั่งรัฐมนตรีสสสแตนบายเปิดสภาสมัยวิสามัญโหวตร่างแก้รัฐธรรมนูญและเตรียมรับมือกับการซักฟอกค่ะ
ก็มีการพูดคุยกันในประเด็นเรื่องของที่มีข่าวในประเด็นของการซักฟอกที่ทางฝ่ายค้านได้ได้มีการพูดคุยกันออกมา แล้วก็มีการให้ข่าวออกมานะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของทางพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเราก็ได้คุยกันว่า ก็ให้ไป ง่ายๆค่ะให้ไปดูในประเด็นข้อมูลของของแต่ละท่าน เพราะว่าขณะนี้เราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่า ทางซีกของฝ่ายค้านเองเนี่ยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ แบบใดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เพียงแต่แจ้งให้ให้ทางท่านรัฐมนตรีที่อยู่ในส่วนต่างๆของฝั่งซีกรัฐบาลเนี่ยได้รับทราบ เผื่อว่าท่านมีข้อมูลอะไรที่ต้องเตรียม หรือว่าเผื่อว่าท่านใดจะโดนอภิปราย
สรุปว่าพรรคภูมิใจไทยและพรรคร่วมรัฐบาลพร้อมเปิดสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาและลงมติวาระสองร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยแจ้งคร่าวๆในช่วงเวลาวันที่ แปด ธันวาคมนี้เป็นต้นไปค่ะแต่ย้ำนะคะว่าแต่แต่ก็ต้องดูว่ากรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญจะพิจารณารายละเอียดของร่างแก้รัฐธรรมนูญเสร็จในช่วงเวลาไหนด้วยเพราะแม้จะพร้อมเปิดสภาแต่ก็สั่งอีกค่ะสั่งให้สสและรัฐมนตรีว่าในช่วงเวลาเดียวกันนั้นให้เตรียมพร้อมรับมือกับการซักฟอกด้วยทั้งที่ยังไม่ชัดว่าจะโดนญัตติแบบไหนทั้งคณะหรือว่ารายบุคคลแต่อีกค่ะแต่ในความพร้อมทั้งสองทางบอกเลยค่ะว่าให้แต่ละพรรคพร้อมเดินหน้าเลือกตั้งด้วยใช่แค่เหตุผลว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้แต่อาจเป็นเพราะตั้งใจให้เป็นไปได้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะอัปเดตข้อมูลทางการเมืองเจตนาของพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ต้องการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือถ้าจะต้องแก้ขึ้นมาจริงๆก็จะแก้ให้น้อยมาตราที่สุดถ้าจะยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา คงเดิมไว้ให้ได้มากที่สุดและจะแก้แบบไหนก็ตามต้องอยู่ภายใต้การควบคุมให้ได้ด้วยค่ะ และเจตนาที่ว่านี้ก็เป็นที่มาของกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยที่มีอากัปกิริยาไม่เคร่งครัดที่จะร่วมมือถกรายละเอียดของร่างแก้รัฐธรรมนูญในชั้นกรรมาธิการและเป็นเหตุให้เนื้อหาสาระในชั้นกรรมาธิการนี่แหละค่ะบิดเบี้ยวไปจากแนวทางหลักที่วางเอาไว้ตั้งแต่ต้นโดยเฉพาะการจัดตั้งสสรเพื่อยกร่างฉบับใหม่ทั้งฉบับซึ่งเวลานี้คงอยู่แค่กรทที่หมายถึงคณะผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่านั้นส่วนที่มาของกรทตามสูตร ยี่สิบหยิบหนึ่ง ก็ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนโดยตรงเรียกว่าเป็นกระบวนการมีส่วนร่วมทางอ้อมก็ว่าได้ค่ะ ถกกันไปถกกันมานับแต่วาระแรก สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาถึงตอนนี้กรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญพิจารณารายละเอียดไปได้ สิบเอ็ด มาตราจากทั้งหมดมากกว่า สามสิบ มาตราถือว่าคืบหน้าน้อยมากค่ะแต่ส่วนที่เหลือก็ไม่มีรายละเอียดอ่อนที่เท่ากับตอนที่สรุปกันไปแล้วหลักๆอาจใช้เวลาบ้างก็เนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่กรทเขียนขึ้นแล้วรัฐสภาจะให้ความเห็นชอบอย่างไรผ่านหรือไม่ผ่านขั้นตอนกระบวนการนั้นจะล้มกระดานเริ่มใหม่หมดหรือจะกำหนดแบบไหนจะกลับมาได้หรือไม่ตรงนี้ล่ะค่ะก็ต้องลุ้นกันอีกค่ะว่าจะเคาะให้แล้วเสร็จหรือไม่และช่วงเวลาไหนจะตรงกับกรอบเวลาคร่าวๆที่พรรคภูมิใจไทยและพรรคร่วมรัฐบาลกำหนดจะเปิดสภาสมัยวิสามัญเอาไว้ค่ะถ้าล่าช้าออกไปบอกเลยค่ะว่ายุ่งวุ่นพัวพันพันละวันหลายเรื่องไม่ใช่แค่กรอบเวลาที่กำหนดไทม์ไลน์โหวตวาระสองและยังต้องโหวตวาระสามอีกจะไทม์ไลน์การส่งคำถามประชามติพร้อมการเลือกตั้งที่กกตขีดเส้นเอาไว้ว่าจะต้องส่งก่อน สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อีกค่ะแต่สำคัญอีกค่ะว่าจะกระทบกรอบเวลายุบสภาเลือกตั้งใหม่ตาม เอ็ม โอ เอ หรือข้อตกลงร่วมระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยแล้วยังปมเวลาที่พรรคประชาชนขีดเส้นรัฐบาลเอาไว้ด้วยค่ะว่าแก้รัฐธรรมนูญล่มจะยื่นซักฟอกทันทีค่ะ
ผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับหลักการเดิมนะครับเป็นสิ่งที่ผมเองได้แถลงไปก่อนหน้านี้หลายครั้งแล้วนะครับว่าเราไม่ได้เอารัฐธรรมนูญมาเป็นตัวประกัน ที่พร้อมจะแลกกับปัญหาความเสียหายต่างๆของประเทศทุกเรื่องทั้งหมดนะครับแต่เราต้องประเมินชั่งน้ำหนักทุกอย่างอย่างรอบด้านนะครับให้ได้สัดส่วนเช่นเดียวกันทั้งเรื่องรัฐธรรมนูญทั้งเรื่องปัญหาต่างๆที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายที่เราไม่สามารถกลับมาแก้ไขได้อีกรวมถึงกรอบเวลาที่เหลืออยู่ นะผมย้ำอีกหนึ่งครั้งเส้นตายที่พรรคประชาชนมอบให้ก็คือการเปิดสภาวิสามัญ นะปัญหาใดๆต่างๆเหล่านี้ถ้ามีปัญหาไหนนะครับที่ทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนคนไทยเห็นว่า ถ้าเราไม่ยื่นญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนนี้ทันที นะครับจะทำให้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเกินเยียวยานะครับแก้ไขทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศที่ไม่สามารถ ย้อนกลับมาได้เนี่ยนะครับถึงตอนนั้นเนี่ย พวกเราก็ยินดีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ของพวกเราในการยื่นหนึ่งห้าหนึ่งทันทีนะครับแต่การจากการประเมินสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เห็นว่ากลไกต่างๆในสภาที่พวกเรากำลังทำอยู่นะก็เป็นกลไกที่กำลังได้น้ำหนักได้สัดส่วนนะครับในฐานะการทำหน้าที่ในพรรคฝ่ายค้านนะครับอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ทีนี้แก้รัฐธรรมนูญจะล่มหรือไม่ล่มสัญญาณแรกมาจากการไม่เปิดสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาโหวตในวาระสองค่ะทีนี้ก็จะไปสอดคล้องกับช่วงเวลาที่พรรคเพื่อไทยเขายืนยันแล้วค่ะว่าจะยื่นซักฟอกทันทีที่เปิดสภาสมัยสามัญทั่วไป สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะและจังหวะนี้ล่ะค่ะที่จะเกี่ยวข้องกับประธานสภาที่จะยืนยันค่ะว่าจะมีการซักฟอกหรือไม่ซักฟอกเพราะว่าญัตตินั้นจะต้องบรรจุเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรและนั่นคือสัญญาณที่นายกอนุทินจะหยิบขึ้นมาแล้วก็ใช้เกมชิงยุบสภาหนีการอภิปรายอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ค่ะ